นอนรับบ่ายๆพ้นพ้น
บังชื่ออะไรครับ บังชื่ออะไรครับ ไอ้สมันร้อนร้อนร้อน โอเคโอเค ชื่ออะไรครับ ฮะ
ได้หรอไป
ชื่อชื่ออะไรครับ
เสียอะไร
บังชื่ออะไรครับ
มิลาน
มิลานโอเคครับ
มีลาน
มิลานมิลานลุกขึ้นหน่อยครับ
มิลานตามหาตั้งนานนะ
เชิญเชิญเชิญ เชิญมิลานลุกขึ้นหน่อยครับ ว่าผมหามิลานมาตั้งนานแล้ววันนี้ฝนตก
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวตื่นก่อนน้องนิน
เมื่อวานแมนยูชนะ
เกินเกินเลย
เออ ตื่นก่อนตื่นก่อน
เกินแล้วสิ
ตัวตุ้งตัวตุ้งตัวตุ้ง
มาเกินนะสิ
อ่าได้ได้ได้เดี๋ยวเดี๋ยว
เอามือของคนนั้นมา
ไม่มีอะไร
เดี๋ยวมึงนอนมาเสร็จแล้ว
เดี๋ยวเดี๋ยว
ไม่มาวิได้ปะตุ้งปะตุ้ง
เดี๋ยวเดี๋ยวผมไอ้ผมเคลียร์อยู่ก่อน โอเคเคลียร์อยู่ก่อน
มามาเลยตอนนี้
อ๋อไม่เหรอ
ไม่มีอะไร
มิลานนี่เจ้าเตรียมรวดนะน้องนะ
ฮะ
เพราะว่าเราตามกันถ้าพ้นไม่ตกไม่ได้นี่ป่านี้
ทีนี้เขาเอาฟาวหรือเขาไหม
ไม่เจอเราทีนี้แน่นอน
เอาตื่นใจเดี๋ยวไปตุ้งเอา
อะไร
กางเกงได้ยังไหมมิลาน
มามาต่อว่าตุ้งมาเลย
มาเลยเนี่ย
มามีตัว มาบ้านโผล่
กางเกงได้ยังไหมวะ
มาหน่อย
น้องได้ไง มาเลยซึ่ง
พ้น มิลานพ้นตกก็ว่านายนอนนะ ซึ่งเรานอนเราก็เลยนอนให้ระบายไปเลยนะ
นอนรอได้นะ
ตาเร็วหน่อย
เอาได้ดีกว่าเดี๋ยวขึ้นแล้วมั้ง
มิลานวาจา
กลับบ้านได้มั้งนี่
ไม่ทำอะไรอยู่
นู่นเลยแต่ดูก้นตกตก
มิลานอายุกี่ปีแล้ว
ดีไปรอบนึง
เอาแค่ไปดีดิ
มาบ้านเนี่ยมั้ง ไม่
ในบ้านมีอะไรมั้ง
กางเกงที่บ้านโปยังไหม
เป็น
ไม่
ยังไหม
ไม่นะ
ได้
ไม่เลยนะมั้ง
เดี๋ยวเดี๋ยวก็ไปเอากางเกงที่บ้านโปต่อเดี๋ยวล็อกไปเลย
เราเงินทำให้ อีป้าป้าก่อน
ป้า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 ก่อนป้าก่อนป้า
ส่งมาลบเลย
เออ มีระเบียบมีวินัย
ใช่ละ นั่นนอนนี่ดูพื้นเลย
เออมันคือ
ไม่ใช่วันนี้เดี๋ยวที่มึงโอ้วันที่เรามาไปไหนเดี๋ยว
มาซื้อเลย
ฮะ
ตัวเรืออย่างนั้นอย่างนั้นตัวรับเลย
นี่ เราปรับป้ายก่อนใช่ไหมนี่แต่ว่าไม่รู้อีได้มานอนไหมนะแต่ปรับตั้งไว้ก่อนได้
แต่ว่าตอนนี้เราเราเยอะเลย
การบิลานนะ ปรับปรับตั้งไว้ก่อนเนาะ
เอาตังค์มานี่บ่ ตังค์มานี่ก่อน
เราลุงนะ มาตามไม่จากต้องสร้างจังหวัดพัทลุง ที่ โยต้องที่เจ็ดสี่ตับต้องเอามา ไม่เลยคดีดำนะไม่เลยคดีแดงที่โย หนึ่งสองตับต้องเอาหกนะ ลกที่หนึ่งหนึ่งศูนย์ตับต้องเอาเจ็ด คนที่หนึ่งกุมภาต้องเอาเจ็ดนะ โดยนายบิลาน ในควัน เราถึงเรานะถึงต้องกระทำความผิดด้านประมวลกฎหมายยาเสพติด เมทแอมเฟตามีน ครอบครองเสพนะเนื่องจากเราไม่ไปรายงานตัว นะ ผิดเงื่อนไขการคุมประพฤติเดี๋ยวควบคุมตัวเราส่ง สร้างวัดพัทลุง อ่าเราเคยต้องจับตามไม่จำนี้มาก่อนไหม อ่า ตั้งแต่วันที่หนึ่งกุมภาพันธ์หกเจ็ดนะ
บอกว่าตามไม่มีอะ
อ่า
ไม่ไม่เคยถูกจับที่
อ่า อ่าในระหว่างการจับกุมนี้เรามีบาดเจ็บตรงไหนมั้ง ไม่มีนะ โอเค
เรา อยู่นี่แกแกปีเลยนะ มานี่
อืม ก็ไปวันหนึ่งอะเป็นป่าเว้นนึงอ่ะ
ไม่ไม่ไม่ใช่เอาไม่ได้น้อง ไม่นี่เรานี่มาปีนึงแล้ว ไอ้ลูกกันไอ้ลูกอีกไม่เลยไม่ก่อนหน้านี้เท็จเดียวเลย ซึ่งปกติเรากลางวันปนี้ห้าตัวเรายากไหม
ผมรับอ่ะ มันผมออกกลางคืนอย่างเดียว
กลางคืนอย่างเดียว
ต้องไปหากลางวันก็หาไม่พอ
ถึงถึงตกลงเราเป็นอะไรเป็นกลางก้าวเหรอ ฮะ
มา
เป็นอะไร
กลางวันนอนนะ
มัน
กลางวันนอน
ไปนอนไหน
แล้วนอนที่ไหนเราว่ากันพลิกแผ่นดินเลย หืม
กลางวันนอน
กลางวันนอน
ออกแต่กลางคืน
ประมาณต้น
พอกลางคืนก็ไปลักก้องเอา
กลางคืนเนี่ยเราตก ไปกลางคืน
เออแต่ว่าเด็กเดียวทุกจับกลางวัน เอาก่อนเพื่อไอ้ไหนเดียวทุกจับกลางวันก่อนเพื่อ ไม่ได้
นอนเปลือยได้นะ
นอนเพลิน นอน นอนเพลินเกม
ฝนมันตก
นอนเพลินเกมบน
ฝนตก
มาแล้วไม่เดี๋ยวมา
ไม่กันโน่นเลยพี่ได้มา
มาเรื่องน้ำท่วมจ้างกู
คิดว่าคนตกกันไหนมันไม่ใช่มาไอ้นะ คนตกใช่ไหม นอนไปก็ว่า บายใจจิบเลย ไม่เดี๋ยวกาเวียนนุกๆเลยเดี๋ยวเพราะว่าคิดว่าไม่น่าจะอยู่อยู่แล้วกลางวัน ปล่อยเห็นกลุ่มนอนกลุ่มป้าผมกันนะว่าแบบมีคนเดียวเลยในในนั้น คงจะไม่มีคนอื่นที่จะมานอนตีตรงนั้นแทนเรา ใช่ไหม เรานอนยึดเลยใช่ไหมจ้าหลาน
มันมันก็เป็นเตือน
ฮะ
บ้านไม่คนเดียวมันลาลาก็จ้าง
เออจ้าหลานก็จ้างไอ้มันเนาะ
ตีเด่นเรือ
ฮะจ้าหลานก็จ้างไอ้เราใช่ไหมพี่ล่ะ
มันกดตังค์
เดี๋ยวเวลามันนอนไหนนู่นไม่ได้
จ้า
ตอนแรกถึงในซอยที่มีศาลานะเพื่อน
ถึงนี้ป้าได้เก็บเรียบร้อยแล้วนะ แต่ไม่รู้ได้ลบมา ได้จ่ายหลาไม้นะป้าอุ้มมันบิลัน นะปิดก็ต้องยอมรับปิดบิลันนะ
ครับ
เออ เกมนะก็เรียกเกมเกมเนาะเกม บิลันไม่อย่าจะไปดึงกว่าลาแต่เดียวมือไอ้มันบาดมือแต่เดียวว่า เจ้าหน้าที่เดี๋ยวตรอมอยู่ลาเดี๋ยว <laughs> นี่เจ้าหน้าที่ได้ทำลายร่างกายได้ไหมตรอมรองไหม ไม่มีนะ
ครับ
ก็เมื่อนี้อุ้มเลยมันจะเจื้อนตัวเลยนะก็เมื่อนี้อุ้มตัวขึ้นรถเลยเรา นะขามานั่น น้ำมันมดแก่ปั้นได้ถ้าเวียนเราอยู่ <laughs> แต่ทำพื้นหน้าตีต้องทำน้อง นะไม่โกรธกันนะ
ครับ
อย่าโรงเลย